ซี ศิวัฒน์ขอแฉโดนเอมี่ กลิ่นประทุมทำแบบนี้ใส่มาตลอดล่าสุดซีและเอมี่ทั้งคู่ร่วมพูดคุยกันสนุกสนุกผ่านทางรายการ Now You Can See Amy อี พี สี่สิบสี่ เพื่อนๆเผาซีเอมี่งานนี้มีเละโดยบางช่วงบางตอนที่เราจะหยิบยกมาให้แฟนคลับได้ทราบกันเมื่อเอมี่ถูกเผาว่าเป็นคนนอนกรนเพื่อนของเธอบอกว่ากรนดังมากโดยหนุ่มซีเผาเอมี่แบบหนักมากเรื่องที่หลายคนไม่เคยรู้มาก่อนอันนี้ตั้งแต่มีคนเมามาถูกใจผมมากที่สุดทำนี่นอนกับมันทุกวันถ้าวันไหนเขาเหนื่อยแล้วหลับก่อนไม่ต้องได้นอนกันเลยคือเห็นหน้าอย่างนี้ใสๆน่ารักน่ารักเหมือนนอนกับหมีไม่ได้นอนกับคนและก่อนที่เขาจะนอนเขาชอบมานอนก่ายหูก็อยู่ตรงคอผลักก็แล้วปลุกก็แล้วถีบก็แล้วแล้วก็มีโชคสะดุ้งตื่นขึ้นมาถามเมื่อกี้เขากรนเหรอคิดดูคนอะไรกรนแล้วก็ปลุกตัวเองได้อะคิดดูมันดังขนาดไหนอะเอมมี่ถึงกับหัวเราะตลอดการถูกเผาพร้อมบอกว่าไม่ใช่มันก็ไม่ใช่ทุกคืนไม่เอาอันนี้ไม่ออกอะซีบอกไม่ได้ไม่ต้องอายหรอกขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณค่ะ